要长相守，也要听此刻虫鸣。
ท่านโหกลับมาแล้ว
นี่ อย่าเอ็ดไป
沾一点月光调剂，勾画出了你。举琵琶中的音律，不去出了你。盛装中的丝线晶莹，根根分明映衬着你。千帆历经清醒，我有你。点一盏心心相印，月月守护你。你留给我的耳语，都是爱意。策马疾驰，昼夜似锦，风花雪月都看尽。
คิดถึงข้าเหรอ
悄悄说最喜欢你怀里。要长相守，
<laughs> ท่านโห
也要听
ท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
此刻虫鸣。要心要剑，
ที่จริงแล้ว
也要情眼角眉心。
ช่วงเวลาที่ข้าไม่อยู่นะ ผู้หญิงคิดถึงสามีขนาดนี้เชียวเหรอ
要坚定彼此相依，要一起看风雨，
ข้าคิดถึงท่านอยู่ทุกวันคืน
再等风起。
ข้าทุกคืนวัน
你说月明星稀，我说爱你。
ท่านโหคราวนี้ราบรื่นดีไหม
ข้าช่วยภรรยาและบุตรของหวังจิ่วเป่ารอดพ้นเงื้อมือของจิ้งหยวนโหแล้วจะไม่ถูกข่มขู่อีกต่อไป ถึงเขาจะไม่ยอมรับการนิรโทษกรรมแต่ถ้ายกเลิกคำสั่งปิดทะเลข้าเชื่อว่าเขายอมจำนนต่อเราแน่
เรื่องนี้ไม่ควรรีบร้อน นี่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ได้เท้าฟู่
ข้ามาพบท่านโห
อ๋อเช่นนั้นข้าไปรายงานก่อน
ได้
ท่านโหได้เท้าฟู่มาแล้ว
ท่านโห
หลินปอ เดินทางไปแถบอาคเนย์ครั้งนี้ข้ามีบันทึกที่ต้องมอบให้ฟั่นเหวยกังเป็นเรื่องสำคัญมากเจ้าช่วยไปส่งให้ข้าทีนะ
ขอรับ อ๋อ
เข็มขัดที่ฮูหยินปักให้ท่านโหงามยิ่งนักลวดลายหมอกเมฆประดับราวกับภาพทัศน์เสมือนจริง
<laughs> ท่านหูไม่ชอบลวดลายฉูดฉาดข้าเลยปักภาพขุนเขาเมฆหมอกเช่นนี้ทั้งไม่สะดุดตาแล้วก็ยังดูสง่างาม
ข้าชอบอะไรนะ่ะ เจ้ารู้ดีกว่าข้าซะอีกนะ อยากได้ภาพปักแบบนี้เจ้าก็หาเมียสักคนสิ
ข้าก็หวังอยากมีวาสนาเช่นนั้น ท่านโห หากไม่มีคำสั่งอื่นแล้วข้าต้องขอตัวไปก่อน
อ่ะจริงสิตรงชิงข้าเก็บกวาดของเก่าออกมาเดี๋ยวเจ้าช่วยไปจัดการทีนะ
เจ้าค่ะฮูหยิน